รู้หรือไม่ว่าคนไทยจำนวนมากถึง 70%ยอมรับว่ามีปัญหาในการเก็บเงิน และอีกกว่าครึ่งหนึ่งไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินเลย ตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่แค่สถิติ แต่สะท้อนถึงความกังวลใจของหลายคน ที่รู้สึกว่าเงินเดือนเข้าบัญชีปุ๊บ ออกไปปั๊บ ใช้เท่าไหร่ก็ไม่พอ ไม่เคยมีเงินก้อนเป็นของตัวเองสักที และวนลูปอยู่แบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่คือปัญหาที่กัดกินความมั่นคงทางการเงินของผู้คนจำนวนมากทั่วโลก ไม่เว้นแม้แต่ในบ้านเราเอง มันไม่ใช่เรื่องแปลกที่คุณจะรู้สึกเช่นนั้น แต่ที่สำคัญกว่าคือ คุณจะจัดการกับมันอย่างไรต่างหาก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cozy Investor ที่จะทำให้เรื่องการเงินและการลงทุน เป็นเรื่องที่อบอุ่นและเข้าใจง่ายกับผม 4 ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงหัวข้อที่หลายคนน่าจะเคยประสบพบเจอมาด้วยตัวเอง หรืออย่างน้อยก็เคยได้ยินมาจากคนใกล้ตัว นั่นคือปัญหาเก็บเงินไม่อยู่ และที่สำคัญที่สุดเราจะมาวางแผนกันว่าสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นสร้างความมั่นคงทางการเงิน ด้วยการมีเงินก้อนแรกในชีวิต ควรเริ่มต้นอย่างไรดีทำไมการมีเงินก้อนแรกถึงสำคัญ และต้องทำอะไรบ้างเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายนั้นครับ ปัญหาการเก็บเงินไม่อยู่ ไม่ใช่เรื่องของความไม่ตั้งใจเสมอไปครับ หลายครั้งมันเป็นผลมาจากปัจจัยหลายอย่างที่ซับซ้อน ทั้งจากสภาพแวดล้อม พฤติกรรมส่วนบุคคล และความเข้าใจทางการเงินที่ไม่ถูกต้อง ยกตัวอย่างเช่น บางคนมีรายได้เพิ่มขึ้น แต่ค่าใช้จ่ายกลับเพิ่มขึ้นตามด้วย หรือที่เรียกว่า Lifestyle Creep คือพอเงินเดือนขึ้นเราก็มักจะให้รางวัลตัวเอง ด้วยการใช้จ่ายที่มากขึ้น เช่น เปลี่ยนมือถือรุ่นใหม่ กินข้าวนอกบ้านบ่อยขึ้น ซื้อของแบรนด์เนม ซึ่งทั้งหมดนี้กินเงินเก็บไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว อีกสาเหตุหนึ่งคือการขาดเป้าหมายที่ชัดเจน เมื่อเราไม่มีเป้าหมายที่จับต้องได้ว่ากำลังเก็บเงินไปเพื่ออะไร เงินก็มักจะถูกใช้ไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นได้อย่างง่ายดาย ลองนึกภาพการเดินทางที่ไม่มีจุดหมาย เราก็จะไม่รู้ว่าจะต้องเตรียมเสบียงเท่าไหร่ หรือจะใช้พาหนะอะไร การเงินก็เช่นกัน ถ้าเราไม่รู้ว่าจะเก็บไปเพื่ออะไร การจะมีเงินก้อนแรกก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ นอกจากนี้พฤติกรรมการใช้จ่ายตามอารมณ์หรือ impulsive spending ก็เป็นตัวร้ายที่คอยขัดขวางการมีเงินเก็บ การเห็นโปรโมชั่นลดราคา สินค้าใหม่ๆที่น่าสนใจ หรือเพียงแค่ความรู้สึกเบื่อ เหงา ก็อาจทำให้เราหยิบมือถือขึ้นมา แล้วกดสั่งซื้อของออนไลน์ได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ทันได้คิดว่าสิ่งนั้นจำเป็นจริงหรือไม่ นี่คือกับดักที่หลายคนตกหลุมพรางอยู่เสมอ และแน่นอนว่าการไม่ทำงบประมาณ ไม่มีการติดตามรายรับรายจ่ายของตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาหลักที่ทำให้เราไม่เห็นภาพรวมว่าเงินของเราไปไหนบ้าง การไม่รู้ว่าเงินไหลออกไปทางไหนบ้าง ก็เหมือนกับการมีถังน้ำที่มีรอยรั่ว แต่เราไม่รู้ว่ารอยรั่วอยู่ตรงไหน เราจะเติมน้ำเท่าไหร่ก็ไม่มีวันเต็ม ซึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นของการแก้ไขที่เราต้องมองเห็นมันให้ชัดเจนก่อน แล้วทำไมการมีเงินก้อนแรกในชีวิตถึงสำคัญนัก
เงินก้อนแรกไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี แต่มันคือรากฐานของความมั่นคงทางการเงินทั้งหมดของคุณ เปรียบเสมือนอิฐก้อนแรกที่คุณใช้สร้างบ้าน ถ้าอิฐก้อนแรกแข็งแรงและมั่นคง บ้านทั้งหลังก็จะแข็งแรงตามไปด้วย เงินก้อนแรกนี้จะทำหน้าที่เป็นเงินสำรองฉุกเฉิน ซึ่งเป็นเกราะป้องกันทางการเงินที่สำคัญที่สุด เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่น ตกงาน เจ็บป่วย รถเสีย หรือต้องซ่อมแซมบ้าน คุณจะมีเงินก้อนนี้ไว้ใช้จ่ายทำให้ไม่ต้องกู้หนี้ยืมสิน ไม่ต้องรบกวนคนอื่น และสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างไม่ติดขัด นี่คือการสร้างความอุ่นใจและความอิสระทางการเงินอย่างแท้จริง นอกจากนี้การมีเงินก้อนแรกยังเป็นประตูบานแรกสู่การลงทุน คุณจะสามารถนำเงินก้อนนี้ไปต่อยอดให้งอกเงย ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในกองทุนรวม หุ้น หรืออสังหาริมทรัพย์ ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนความมั่งคั่งในระยะยาว การได้เห็นเงินตัวเองเติบโต จะสร้างแรงจูงใจและวินัยในการเก็บออมทำให้คุณมีกำลังใจที่จะเดินหน้าต่อไป บนเส้นทางของการสร้างความมั่งคั่ง และการได้มีเงินก้อนแรกยังสร้างความรู้สึกถึงความสำเร็จ มันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคุณสามารถควบคุมการเงินของตัวเองได้ คุณมีวินัย และคุณมีศักยภาพที่จะสร้างอนาคตทางการเงินที่ดีกว่าเดิมได้ ความรู้สึกนี้จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ และเป็นแรงผลักดันให้คุณตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ใหญ่ขึ้น และท้าทายขึ้นในอนาคต ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะต้องเริ่มต้นอย่างไร เพื่อสร้างเงินก้อนแรกในชีวิตให้สำเร็จ ผมมี 6 ขั้นตอนหลักที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ทันทีครับ ขั้นตอนที่ 1 ปรับทัศนคติ การเก็บเงินไม่ใช่การทรมานตัวเอง ไม่ใช่การอดอยาก หรือการปฏิเสธความสุข แต่เป็นการลงทุนในอนาคตของตัวเอง เป็นการสร้างอิสรภาพและทางเลือกให้กับชีวิตในภายภาคหน้า เมื่อคุณมองการเก็บเงินเป็นเรื่องของการสร้าง ไม่ใช่การสูญเสีย คุณจะมีแรงจูงใจและวินัยในการลงมือทำมากขึ้น การมีทัศนคติที่ถูกต้องเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดครับ ขั้นตอนที่ 2 รู้รายรับรายจ่ายของตัวเองอย่างละเอียด นี่คือหัวใจสำคัญของการวางแผนการเงิน การที่คุณจะรู้ว่าควรเก็บเงินเท่าไหร่ หรือจะลดค่าใช้จ่ายตรงไหนได้บ้าง คุณต้องรู้ก่อนว่า ปัจจุบันเงินของคุณไหลเข้าและไหลออกไปทางไหนบ้าง วิธีที่ง่ายที่สุด คือการทำบันทึกรายรับรายจ่าย คุณอาจจะใช้แอปพลิเคชันบนมือถือที่ช่วยจัดการเรื่องนี้ เช่น PikGipo หรือ Money Manager หรือจะใช้โปรแกรมตารางคำนวณอย่าง Excel ก็ได้ หรือแม้กระทั่งสมุดจดธรรมดาก็ได้เช่นกัน ให้บันทึกทุกรายการ ไม่ว่าจะเป็นค่ากาแฟมื้อเช้า ค่าเดินทาง ค่าอาหารกลางวัน ค่าดูหนัง หรือแม้แต่ค่าขนมเล็กๆ น้อยทำเช่นนี้ไปสักหนึ่งเดือน คุณจะเห็นภาพรวมที่ชัดเจน ว่าเงินของคุณถูกใช้ไปกับอะไรบ้าง และจะสามารถแบ่งหมวดหมู่ค่าใช้จ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น ค่าใช้จ่ายจำเป็น ค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำไฟ ค่าเดินทาง ค่าใช้จ่ายที่ต้องการ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าสมาชิกฟิตเนส ค่าท่องเที่ยว และค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ช้อปปิ้งตามอารมณ์ ของที่ไม่จำเป็น การเห็นตัวเลขเหล่านี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้น ว่าจะลดค่าใช้จ่ายส่วนไหนได้บ้าง ขั้นตอนที่ 3 ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและจับต้องได้
การตั้งเป้าหมายแบบ SMART คือ specific เจาะจง measurable วัดผลได้ achievable ทำได้จริง relevant เกี่ยวข้องกับชีวิต และ time bound มีกรอบเวลา ตัวอย่างเช่น แทนที่จะบอกว่าอยากเก็บเงิน ให้เปลี่ยนเป็น ฉันจะเก็บเงินให้ได้ 50,000 บาท ภายใน 10 เดือน เพื่อเป็นเงินสำรองฉุกเฉิน การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนเช่นนี้ จะช่วยให้คุณรู้ว่าต้องเก็บเดือนละเท่าไหร่ ในกรณีนี้คือ 5,000 บาทต่อเดือน และจะทำให้คุณมีแรงจูงใจที่จะทำตามแผน แบ่งเป้าหมายออกเป็นระยะสั้น เช่น เงินสำรองฉุกเฉิน 3-6 เดือน ระยะกลาง เช่น เงินดาวน์บ้านหรือรถ และระยะยาว เช่น เงินเกษียณ การมีเป้าหมายที่หลากหลาย จะทำให้คุณมีแผนการเงินที่รอบด้าน ขั้นตอนที่ 4 ออมเงินอัตโนมัติ หรือ Pay yourself first หลักการนี้คือการกันเงินออมไว้ก่อนที่จะใช้จ่ายอะไร เมื่อเงินเดือนเข้า ให้ตั้งค่าโอนเงินอัตโนมัติจากบัญชีเงินเดือน ไปยังบัญชีเงินออมทันทีที่คุณได้รับเงิน ตัวอย่างเช่น หากคุณตั้งเป้าหมายว่าจะออม 5,000 บาทต่อเดือน ให้ตั้งค่าให้ธนาคารโอนเงินจำนวนนี้ในวันเงินเดือนออก การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณไม่ต้องมานั่งตัดสินใจว่าจะเก็บเงินหรือไม่ และป้องกันไม่ให้คุณเผลอใช้เงินไปกับสิ่งอื่นก่อน การมีบัญชีเงินออมแยกต่างหากจากบัญชีที่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะจะช่วยให้คุณไม่นำเงินออมมาใช้โดยไม่จำเป็น และเห็นความคืบหน้าของเงินเก็บได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ขั้นตอนที่ 5 ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น หลังจากที่คุณได้บันทึกรายรับรายจ่ายแล้ว คุณจะเห็นภาพชัดเจนว่ามีส่วนไหนบ้าง ที่สามารถลดหรือตัดทิ้งไปได้ ลองพิจารณาค่าใช้จ่ายที่คุณจัดให้อยู่ในหมวด ต้องการและฟุ่มเฟือย ถามตัวเองว่า สิ่งนี้จำเป็นจริง ๆ หรือไม่ หรือมีทางเลือกอื่นที่ถูกกว่าไหม ตัวอย่างเช่น หากคุณพบว่าคุณใช้จ่ายกับการกินข้าวนอกบ้านมากเกินไป ลองเริ่มทำอาหารเองบางมื้อ หรือห่อข้าวไปทำงาน หากมีค่าสมัครสมาชิกบริการต่างๆ ที่ไม่ได้ใช้งานเป็นประจำ ลองยกเลิกไปก่อน หากคุณติดกาแฟแก้วแพงๆ ลองชงกาแฟเองที่บ้าน หรือลดความถี่ในการซื้อลง การลดรายจ่ายเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ เมื่อรวมกันแล้ว จะช่วยให้คุณมีเงินเหลือเก็บเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับ ขั้นตอนที่ 6 หารายได้เพิ่ม การลดค่าใช้จ่ายเป็นสิ่งสำคัญ แต่การเพิ่มรายได้ก็เป็นอีกหนทางหนึ่ง ที่จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายการมีเงินก้อนแรกได้เร็วยิ่งขึ้น ลองพิจารณาใช้ทักษะที่คุณมีหารายได้เสริม เช่น สอนพิเศษ ทำฟรีแลนซ์ เขียนบทความ ออกแบบกราฟิก หรือขายของออนไลน์ ที่ไม่ใช้แล้ว บางคนอาจจะลองพัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่ตลาดต้องการ เพื่อเพิ่มโอกาสในการหารายได้ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนคอร์สออนไลน์ หรือเข้าร่วมเวิร์กช็อป การมีแหล่งรายได้มากกว่าหนึ่งทาง ไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณเก็บเงินได้เร็วขึ้นเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวด้วยครับ เมื่อพูดถึงการเก็บเงินเพื่อสร้างเงินก้อนแรก เรามีเครื่องมือและหลักคิดที่สามารถช่วยให้เราจัดการได้ง่ายขึ้น หนึ่งในนั้นคือกฎ 50 30 20 ซึ่งเป็นแนวทางที่ได้รับความนิยมอย่างมากในการจัดสรรเงินเดือนของคุณ หลักการคือ 50%ของรายได้สำหรับความจำเป็น เช่น ค่าเช่าบ้าน ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าน้ำไฟ 30%สำหรับสิ่งที่ต้องการ เช่น ค่าบันเทิง การท่องเที่ยว ซื้อของที่อยากได้ และ 20%สำหรับเงินออมและการชำระหนี้ savings and debt repayment กฎนี้มีความยืดหยุ่น และสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ส่วนบุคคล บางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่ต้องรีบชำระหนี้ ก็อาจจะปรับสัดส่วนการชำระหนี้เป็น 30%และลดส่วนของ wants ลง หรือบางคนที่มีรายได้สูง อาจจะสามารถออมได้มากกว่า 20%ก็เป็นไปได้ สิ่งสำคัญคือการใช้กฎนี้เป็นแนวทางในการมองเห็นภาพรวม และเริ่มวางแผนการใช้จ่ายอย่างมีวินัยครับ อีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่ต้องทำให้เข้าใจ คือเรื่องของเงินสำรองฉุกเฉิน ซึ่งเป็นส่วนของเงินก้อนแรกที่เราพูดกันไปแล้ว เป้าหมายที่แนะนำคือการมีเงินสำรองฉุกเฉินให้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายจำเป็น 3-6 เดือน หากคุณมีค่าใช้จ่ายต่อเดือน 20,000 บาท คุณควรมีเงินสำรองฉุกเฉินอย่างน้อย 60,000 บาท ไปจนถึง 120,000 บาท เงินจำนวนนี้ควรเก็บไว้ในบัญชีที่เข้าถึงได้ง่าย เช่น บัญชีออมทรัพย์ที่ให้ดอกเบี้ยสูง แต่ไม่ควรเป็นบัญชีที่ผูกกับบัตรเดบิต หรือบัตรเครดิตที่คุณใช้จ่ายประจำ เพื่อป้องกันการนำไปใช้โดยไม่ตั้งใจ นอกจากเรื่องของการจัดสรรเงินแล้ว พลังของดอกเบี้ยทบต้น ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่คุณควรทำความเข้าใจ และนำไปใช้ประโยชน์ แม้ในขั้นเริ่มต้นของการมีเงินก้อนแรก ดอกเบี้ยทบต้นอาจจะยังไม่เห็นผลชัดเจนนัก แต่เมื่อเงินก้อนแรกของคุณใหญ่ขึ้น และคุณเริ่มนำไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีขึ้น พลังนี้จะเริ่มสำแดงฤทธิ์ ลองคิดดูว่าถ้าคุณออมเงินได้เดือนละ 1,000 บาท และนำไปลงทุนที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ย 5%ต่อปี หลังจาก 1 ปี คุณจะมีเงิน 12,000 บาท บวกดอกเบี้ยเล็กน้อย แต่ถ้าคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เป็นเวลา 20 ปี เงิน 1,000 บาทต่อเดือน จะกลายเป็นเงินก้อนใหญ่กว่า 400,000 บาท โดยที่คุณลงเงินไปเพียง 240,000 บาทเท่านั้น ส่วนที่เหลือคือผลตอบแทนจากดอกเบี้ยทบต้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมการเริ่มต้นออมและลงทุนให้เร็วที่สุด จึงเป็นสิ่งสำคัญ และในมุมของพฤติกรรมมนุษย์ เศรษฐศาสตร์เชิงพฤติกรรม ก็ได้ให้คำอธิบายว่าทำไมคนเราถึงเก็บเงินยาก และมีวิธีเอาชนะมันได้อย่างไร หนึ่งในนั้นคือ present bias หรืออคติที่ให้น้ำหนักกับปัจจุบันมากกว่าอนาคต เรามักจะเลือกความสุขเล็ก ๆ น้อย ๆ ในวันนี้ มากกว่าความมั่นคงที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต วิธีแก้คือ การทำให้การออมเป็นเรื่องง่ายและสนุก และทำให้การใช้เงินในวันนี้เป็นเรื่องที่ยากขึ้น เช่น การตั้งเป้าหมายเงินออมที่มองเห็นเป็นรูปธรรม การสร้างรางวัลเล็ก ๆ น้อย ๆ ให้กับตัวเองเมื่อทำตามเป้าหมายได้ หรือการ pre-commitment คือการผูกมัดตัวเองกับการออมไว้ล่วงหน้า เช่น การหักบัญชีอัตโนมัติ ซึ่งจะช่วยลดโอกาสที่เราจะใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด คือผลกระทบของเงินเฟ้อต่อเงินออมของเรา หลายคนคิดว่าแค่เก็บเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์ก็เพียงพอแล้ว แต่ในความเป็นจริง เงินเฟ้อจะค่อยๆ กัดกินมูลค่าของเงินคุณไปเรื่อยๆ นั่นหมายความว่าเงิน 100 บาทในวันนี้อาจจะซื้อของได้น้อยลงในอีก 5 หรือ 10 ปีข้างหน้า การมีเงินก้อนแรกที่ดี จึงควรพิจารณาถึงการนำเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนในสินทรัพย์ ที่สามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้ด้วย เพื่อรักษาและเพิ่มพูนมูลค่าที่แท้จริงของเงินของคุณครับ มาลองดูตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมกันครับ ผมขอสมมุติเรื่องราวของต้น ชายหนุ่มอายุ 25 ปี เงินเดือน 25,000 บาท ต้นทำงานมาแล้ว 2 ปี แต่ไม่เคยมีเงินเก็บเลย แถมยังมีหนี้บัตรเครดิตอยู่ประมาณ 5,000 บาท เขาเริ่มรู้สึกกังวลกับอนาคต และตัดสินใจว่าจะต้องมีเงินก้อนแรกให้ได้ ขั้นแรก ต้นเริ่มจากการบันทึกรายรับรายจ่ายอย่างละเอียดเป็นเวลา 1 เดือน เขาพบว่าเขาใช้เงินไปกับค่าอาหารนอกบ้านถึง 8,000 บาท ค่าสมัครสมาชิกบริการสตรีมมิ่งและฟิตเนสรวม 3,000 บาท และมีค่าใช้จ่ายเล็กๆ น้อยที่เป็น Impulse Buy หรือซื้อตามอารมณ์อีกประมาณ 2,000 บาท ส่วนที่เหลือเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็น เช่น ค่าเช่าห้อง 6,000 บาท ค่าเดินทาง 2,000 บาท ค่าน้ำไฟ 1,000 บาท เมื่อรู้ตัวเลขแล้ว ต้นก็ตั้งเป้าหมายแรก ฉันจะเก็บเงินสำรองฉุกเฉินให้ได้ 75,000 บาท เท่ากับ 3 เดือนของค่าใช้จ่าย 25,000 บาท
และเพื่อเร่งให้เร็วขึ้นไปอีก ต้นตัดสินใจรับงานฟรีแลนซ์ออกแบบเว็บไซต์เล็ก ๆ น้อย ๆ ในช่วงวันหยุด ซึ่งสร้างรายได้เพิ่มอีก 3,000 บาทต่อเดือน และนำเงินส่วนนี้ไปสมทบเข้าเงินออมทั้งหมด ด้วยการทุ่มเทแบบนี้เพียง 5-6 เดือน ต้นก็มีเงินสำรองฉุกเฉิน 75,000 บาทแล้ว และเขาก็ไม่ได้รู้สึกอดอยากหรือลำบากมากนัก เพราะได้ปรับพฤติกรรมทางการเงินอย่างเป็นระบบ สิ่งที่ต้นได้เรียนรู้คือ การมีวินัย การตั้งเป้าหมาย และการติดตามผล เป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จทางการเงิน การมีเงินก้อนแรกในชีวิตไม่ใช่เรื่องไกลตัว หรือเป็นเรื่องที่ต้องใช้เงินเดือนสูงๆเท่านั้น หากคุณมีวินัย ความเข้าใจ และแผนการที่ชัดเจน คุณก็สามารถเริ่มต้นสร้างรากฐานทางการเงินที่แข็งแกร่งให้กับตัวเองได้ สรุปแล้ว การสร้างเงินก้อนแรก เริ่มต้นจากการปรับทัศนคติให้ถูกต้อง รู้จักรายรับรายจ่ายของตัวเองอย่างละเอียด ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและจับต้องได้ ออมเงินอัตโนมัติก่อนใช้จ่าย ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น และพยายามหารายได้เพิ่ม การทำตามขั้นตอนเหล่านี้จะช่วยให้คุณมีเงินก้อนแรกในชีวิตที่มั่นคง และเป็นรากฐานที่ดีเยี่ยมสำหรับอนาคตทางการเงินของคุณครับจำไว้ว่าการเดินทางพันลี้เริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอ และก้าวแรกของคุณในการสร้างความมั่นคงคือการมีเงินก้อนแรกนี่แหละครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Cozy Investor เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ ที่จะช่วยให้การเงินของคุณอบอุ่น และเติบโตไปพร้อมๆ กันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ